ใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการของเสียในประเทศสิงคโปร์มีอะไรน่าสนใจตอนที่ 5 สิงคโปร์มุ่งสู่ SG Green Plan 2030 คุณผู้ฟังครับด้วยวิสัยทัศน์ของรัฐบาลสิงคโปร์ซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยได้ริเริ่มนโยบาย City in Garden ในปี 1967 อันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการจัดการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากร และการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน จวบจนถึงวันนี้นะครับเป็นเวลาเกือบ 60 ปีแล้ว สิงคโปร์ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นตัวอย่างของการพัฒนาประเทศ ภายใต้ข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ และทรัพยากรธรรมชาตินะครับจนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ทันสมัย ระบบการศึกษามีคุณภาพ และประชากรมีการศึกษาสูง อีกทั้งยังเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลก ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับจากการวางรากฐานอย่างเป็นระบบ และนโยบายที่เข้มแข็งของรัฐบาล โดยมีการกำหนดแนวทางและปัจจัยสนับสนุนนะครับทั้งในด้านงบประมาณ การลงทุน และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือ และความรู้สึกเป็นเจ้าของจากทุกภาคส่วนในสังคม ในขณะเดียวกันนะครับก็กำหนดบทลงโทษทางกฎหมายอย่างเป็นธรรม และจริงจังควบคู่กันไป คุณผู้ฟังครับความท้าทายต่อความสำเร็จตามนโยบาย Zero Waste Master Plan หรือ SG Green Plan 2030 ของสิงคโปร์ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ 5 เรื่องได้แก่ 1. เมืองสีเขียวน่าอยู่ยั่งยืน 2. การใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน 3. พลังงานสะอาด 4. เศรษฐกิจสีเขียว และ 5. อนาคตที่ยืดหยุ่นหรือความสามารถในการปรับตัวในอนาคต โดยในด้านการจัดการของเสียนั้นนะครับมุ่งลดของเสียสู่หลุมฝังกลบนะครับลง 30% ภายในปี 2030 เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ นอกจากรัฐบาลนะครับจะต้องพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างถังขยะรีไซเคิล Blue Bin หรือการกระตุ้นประชากรให้เกิดความผูกพัน และมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อชุมชน ที่อาศัยผ่านโครงการต่างๆ อาทิ ศูนย์หาบเร่หรือ Hawker Center ซึ่งแม้จะมีระบบคัดแยกและจัดการขยะที่สะดวก ทั้งต่อผู้คัดแยกและผู้รวบรวมนำไปจัดการแล้ว แต่ก็ยังพบการคัดแยกขยะในบางช่วงเวลายังไม่เป็นประสิทธิภาพเพียงพอ และยังมีการใช้บรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งกันมาก ซึ่งรัฐบาลนะครับต้องสร้างแรงจูงใจเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในขณะเดียวกันนะครับต้องมีมาตรการในการส่งเสริม และควบคุมดูแลผู้ประกอบการ และธุรกิจการบำบัด และจัดการของเสียอย่างเข้มงวด ตัวอย่างเช่น บริษัทที่ทีมวิจัยของสสอ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ไปศึกษาดูงาน คือบริษัทไชเทียมหรือ CTM ไชเทียม Maintenance ซึ่งให้บริการด้านสิ่งแวดล้อม ที่เพิ่งได้รับรางวัลผู้ประกอบการระดับโลก EY Entrepreneur of the Year ประจำปี 2567 และบริษัท Veolia Southeast Asia ที่มุ่งเน้นธุรกิจการจัดการของเสียอันตรายนั้น จะต้องได้รับอนุญาตจัดตั้ง และควบคุมการดำเนินงานอย่างเข้มงวด ยิ่งกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติหรือ NEA ความสำเร็จของสิงคโปร์นะครับนอกจากเหตุผลที่กล่าวมาแล้ว เสถียรภาพทางการเมืองนับเป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของสิงคโปร์ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของบ้านเราครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect กลับมาติดตามช่วงเวลาของเราได้เป็นประจำ ทุกวันศุกร์เวลา 16:55 น.สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect